สวัสดีครับนะครับ เดี๋ยวเรากลับมารับชมกันต่อนะครับ เป็น EP3 นะครับ กับการรื้อหรือถอดเครื่องยนต์ส่วนบน คันนี้เป็น Yamaha Mio มีตัวต่อท้ายว่า Amore นะครับ แต่จริงๆเครื่องก็คือพื้นฐานเดียวกันนะครับ จากเมื่อวานนะครับ เรารื้อเครื่องยนต์ฝั่งซ้าย คือชุดข้างหรือชุดส่งกำลังงานด้วยสายพาน แล้วตามมาด้วยอะไรครับ
ฝั่งขวา
ชุดฝั่งขวาก็คือชุดผลิตไฟ ชุดแมกนิโตชุดอัลเทอร์เนเตอร์
ชุดแมกนีโต คาร์เตอร์
ชุดมัดไฟแล้วแต่เราจะเรียก
ก็ต้ม
แล้วก็เมื่อวานได้ถ่ายน้ำมันเครื่องออกไปแล้วนะครับ เพื่อจะทำการถอดปั๊มน้ำมันเครื่องออกไป เพราะนั้นเช้าวันนี้นะครับ เรามาศึกษาเรียนรู้กันต่อนะครับ ก็คือจะเป็นการถอดเครื่องยนต์ส่วนบน นะครับ ในการถอดเครื่องยนต์ส่วนบนนะครับ เราก็ถอดชิ้นส่วนต่างๆที่มันเป็นอุปสรรคหรือมันเกะกะเนี่ยออกไปก่อนนะครับ ก็ถอดหัวเทียน จริงๆหัวเทียนเราถอดตั้งแต่ทีแรกก็ได้นะ แต่คือครูไม่ได้ถอดนะครับ คือครูให้มันออกมาเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ หลายๆคนก็จะสงสัยแล้วทำไมไม่ถอดตั้งแต่ทีแรกเลย ถอดตั้งแต่ทีแรกก็ได้นะครับ นะครับ ถอดหัวเทียนออกไปเสร็จนะครับ จากนั้นนะครับครูจะให้ถอดตัวนี้นะครับ ตัวคอท่อ ID อันนี้คือครูให้ความรู้ที่ถูกต้อง ส่วนท่านใดจะติดแบบเดิมคือครูไม่ได้ว่าอะไร เครื่องยนต์4จังหวะ มันไม่มีรีดวาล์วหรือลีดวาล์วนะครับ เพราะนั้นบางคนมาเรียกอะไรครับ คอลีดมันก็คือเรียกมันไม่ถูกต้อง แต่ถ้าท่านจะเรียกแบบผิดๆท่านก็เรียกของท่านไป ถ้าครูจะเรียกครูจะเรียกว่าคอท่อ ID ทีเนี้ยมันทำได้2อย่างคือ คุณจะถอดคาร์บูเรเตอร์ออกไปก่อน แล้วค่อยมาถอดคอท่อ ID ก็ได้ หรือคุณจะถอดอะไรครับ คอท่อ ID ออกไปพร้อมกับคาร์บูเรเตอร์ก็ได้
พร้อมกับ คาบู
นี่คือการอธิบายให้คุณเข้าใจอย่างถูกต้อง เพราะถ้าเกิดครูบอกว่าโจถอดคาบูอย่างเดียว บางคนอาจจะเข้ามาคอมเมนต์ว่า แล้วทำไมไม่ถอดไปพร้อมคอท่อ ID ตรงนี้ไงครับคือแล้วแต่การบริหารจัดการ นั้นเดี๋ยวในคลิปเนี้ยคือครูจะให้โจถอดคอท่อ ID ออกไปพร้อมกับ
คาบู
คาร์บูเรเตอร์เลยอ่ะถอดครับ คาบูที่ติดมากับรถกับเครื่องเนี่ยเป็นคาร์บูเรเตอร์ของเทียมนะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ ขยับนิดนึงครับ ขยับนิดนึง ครูจะไปแบบช้าๆเรื่อยๆนะครับเพื่อทำไว้ให้ลูกศิษย์ที่เขาสนใจเขาไม่ได้มาในวันนี้หรือท่านอื่นที่สนใจ ที่จะเรียนรู้นะคือครูไม่ได้มาเน้นโชว์ทำเร็วนะครับนะคือถ้าทำเป็นขั้นเป็นตอนท่านจะได้ดูจะได้ค่อยๆซึมซับเข้าไป ทีนี้พอเราถอดขึ้นไปเสร็จปุ๊บเราต้องดูด้วยนะครับว่าบางทีเนี่ยตัวฉนวนกันความร้อนหรือไฟเบอร์เนี่ยมันติดขึ้นไปด้วยไหม มันมี O-ring อะไรหรือเปล่าคือต้องดูด้วยนะครับณตอนเนี้ยสิ่งที่มันติดมาคือตัว
โอลิง
O-ring
แต่ฉนวน
ส่วนตัวฉนวนเนี่ยมันยังติดอยู่นะฮะเราดูก่อน แล้วเดี๋ยวพอเราถอดไอ้ตัวเนี้ย ตัวอุโมงค์ลมเนี่ยออกแล้วเราค่อยมาแกะไอ้ตัวฉนวนเนี่ยเอาไปติดไว้ที่ชุดคอท่อ ID นะครับ เอาวางหลบไปก่อน จากนั้นนะครับเพื่อความสะดวกในการปฏิบัติงาน จะให้ถอดท่อวาล์วเติมอากาศเพื่อบำบัดไอเสียตัวนี้ ก็ใช้ไขควงปากแบนหรือตัวทีเบอร์8คลายเล็กน้อย ถ้ารถของท่านยังไม่ได้ถูกอุดมานะครับ ให้ถอดตัวนี้ออกแล้วก็เอาไปเก็บ เดี๋ยวครูขออนุญาตขยับเข้าไปใกล้ๆนะครับขยับไปใกล้ๆ คลายแค่หลวมครับแล้วก็ขยับซ้ายขวาดึงขึ้นออกไป เวลาปฏิบัติงานระวังนะครับตรงเข็มขัดมันคมนะครับอาจจะบาดเกิดอุบัติเหตุได้โอเคครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวครูจะให้ถอดนะครับตัวฝาครอบอุโมงค์เพื่อบังคับทิศทางการไหลของลม เครื่องยนต์ตัวนี้ระบายความร้อนด้วยอากาศแล้วมีพัดลมช่วย เวลาเครื่องยนต์ทำงานใบพัดลมที่อยู่กับล้อแม่เหล็กเขาจะดูดลมเย็นเข้าไป และมีขี้ฝุ่นปนไปด้วย จากนั้นลมเนี่ยนะครับจะถูกบังคับให้ไหลเนี่ยไปตามอุโมงค์ลมหรือช่องลม นะก็จะถูกบังคับให้ไประบายความร้อนที่เสื้อสูบด้านขวา นะครับแล้วลมก็จะวิ่งผ่านตามครีบไประบายความร้อนต่อที่เสื้อสูบทางด้านซ้ายแล้วก็จะเป็นลมร้อนทำไมครับไหลออกข้างล่างไป นะครับ ถอดครับเพราะนั้นเขามีประโยชน์นะครับเขาไม่ได้เป็นโทษแต่สำหรับวัยรุ่นที่สมัยก่อนเขาฮิตเขาบอกว่า มันเกะกะ นะเพราะว่าเขาขยันถอดเข้าถอดออกโมดิฟายเขาก็เลยถอดมันทิ้งไป ขึ้นอยู่กับมุมมองนะครับเพราะครูสอน ทำรถเดิมๆครูไม่ได้สอนโมไม่ได้สอนแต่ง เดี๋ยวครูขยับพาท่านมาดูฉนวนกันความร้อนนะครับ อันนี้มันแล้วแต่นะคือบางคันมันก็ติดไปเลยนะครับกับคอท่อ ID บางคันมันก็คาอยู่เนี่ยนะครับอันนี้มันคาอยู่เราก็ จัดการนะครับเอาฉนวนกันความร้อนออกไป เนี่ย ถ้าดูนะครับจะเห็นเลยเนี่ยเขาทาประเก็นเหลวหรือทากาวมานะครับ ก็โจก็นำไปเก็บเข้ากับชุดคอท่อ ID
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวครูจะให้เปิดนะครับฝาปิดตัวตั้งวาล์ว ID ไอเสีย อันนี้ครูขออนุญาตขยับมาทางด้านหน้า ดูด้วยนะครับมีโอลิงอะไรอยู่ครบไหม
อันนี้ปิดอยู่
โอเคครับ โอเคนะครับฝาปิดตัวตั้งวาล์ว ID ไอเสียออกไปครับ จากนั้นนะครับจะให้ทำการ ไอ้ท่อเนี่ยคือเราจะถอดท่อยางออกจากฝาปิดเฟืองไปเลยก็ได้หรือจะเอาทั้งท่อกับฝาเนี่ยออกไปด้วยกันทั้งคู่ก็ได้โจขยับไปหน่อยครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำการถอดฝาปิดเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยว ที่ฝาตัวเนี้ยจะทำหน้าที่มีท่อเพื่อระบายไอระเหยน้ำมันเครื่องระบายแรงดันในระบบด้วยนะครับ เพื่อจะเอาไอระเหยน้ำมันเครื่องซึ่งเป็นไอระเหยที่มีมลพิษเนี่ย ต่อกลับเข้าไปที่หม้อกรองอากาศนะครับเดี๋ยวให้ถอด2ตัวนี้เลย เดี๋ยวมุมนี้อาจจะทึบหน่อยนะครับ นะครับที่ฝาตัวนี้ก็จะมีโอลิงสีส้มๆนะครับ เวลาครูไปซื้ออะไรร้านอะไรบางร้านเขาเรียกโอลิงส้มนะครับโอลิงส้มก็โอลิงส้มนะครับไม่ว่ากันแล้วแต่เขาจะเรียก โอเคครับ ทีนี้นะครับพอเราถอดตรงนี้ออกไปเสร็จนะครับเดี๋ยวครูแนะนำอย่างนี้นะครับว่า เดี๋ยวครูจะหามุมมองให้นะครับ ให้เราตรวจสอบก่อนว่าตอนเนี้ย โซ่ราวลิ้นเนี่ยที่มันอยู่ในเครื่องเนี่ย มันยืดหมดสภาพแล้วหรือยังเพราะว่าเรายังไม่ได้ถอดตัวดันโซ่นะครับ เราก็ลองเอาซี่ลวดหรืออะไรก็ได้นะครับที่เราถนัดเขี่ยไปที่โซ่นี่นะครับเขี่ยไปที่โซ่เพื่อดูเบื้องต้น ว่าโซ่เนี่ยมันยืดหรือเปล่า นะครับ แล้วก็คันเนี้ย น็อตยึดตัวดันโซ่เนี่ย เขามีมาแค่ตัวเดียว เนี่ยนะอันนี้หกเหลี่ยมตัวนี้ไม่มี ไอยางที่ใช้ปิดหรืออุดตัวดันโซ่ก็ไม่มีมานะครับก็ไม่เป็นไร ทีนี้จากการที่ครูตรวจสอบนะครับครูลองเขี่ยโซ่
ยังได้อยู่
โอเคนะโซ่ยังตึงอยู่ นะครับ พอเราพิสูจน์ตรงนี้เสร็จปั๊บให้ถอดตัวดันโซ่ออก กดไว้หน่อยครับกดไว้หน่อย อันนี้ประเก็นก็ไม่ใช่ประเก็นของมันนะครับเป็นประเก็นกระดาษที่มีขายตามร้านอะไหล่ทั่วๆไปแล้วตัดกันเองนะครับนะโจเอาประเก็นไปออกไปครับ เอาน็อตออกไปด้วยเลยครับ ครูก็บอกว่าเวลาตรวจสอบว่าตัวดันโซ่กับโซ่เนี่ยมันสึกหรอมันยืดหรือเปล่าอีกวิธีหนึ่งก็คือ พอเราถอดตัวดันโซ่มาอย่างนี้เสร็จให้เราตัวดันโซ่วางกลับไปที่ตำแหน่งเดิม เนี่ยที่ตำแหน่งเดิม ถ้าในกรณีโซ่ราวลิ้นมันยืดจนหมดสภาพ ไอตัวดันโซ่ตัวเนี้ย มันก็จะทำไมครับสนิทติดกับตัวเสื้อสูบ นะครับหรือถ้ามันไม่สนิทมันอาจจะห่างแค่นิดเดียวอันนั้นก็คือเบื้องต้นโซ่ราวลิ้นของเราเนี่ยมันยืดมากเลย แต่ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยจากการที่ครูกดลงไปเนี่ยมันห่างอยู่ประมาณเกือบ10 มิลเกือบเซนหนึ่งอ่ะ ก็แสดงว่าโซ่เนี่ย มันยังไม่ได้ยืดจนหมดสภาพ แต่ครูไม่ได้บอกว่าโซ่มันจะใช้ได้นะเพราะเดี๋ยวต้องออกมาดูว่าโซ่ข้อมันตายหรือเปล่าเห็นไหมแต่มันเป็นการตรวจสอบในเบื้องต้นนี่นะครับประมาณนี้ จากนั้นนะครับนะเดี๋ยวจะให้ทำการคลายนะครับคลายน็อตข้างๆน็อต2ตัวเนี้ย จะยึดอะไรครับฝา เสื้อแคลงคลายแค่พอหลวม แล้วก็จะให้มาทำการคลายน็อตยึดฝาสูบ อันนี้ก็รู้แล้วนะเพราะครูสอนอยู่ประจำคือขันแบบทำไมครับ
ทะแยง
ทะแยง แล้วคันเนี่ยเขาแหวนทองแดงมาใส่ที่ตรงตัวนี้นะครับ สองแล้วนะ และให้ทำการทำไมครับ ถอดหรือคลายน็อตยึดเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยว นะเดี๋ยวเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวครูให้คลายตัวนี้ก่อนกันละกันนะครับ
คลายแล้วครับ
อันนี้คือเราคลายไปล่วงหน้าแล้วนะจะได้ไม่เสียเวลาท่านผู้ชมนะครับโจถอดเลยครับ
คลายตัวนี้
ไม่คลายเอาออกไปเลยครับเอาออกเลยครับ นะก็จะเป็นน็อตยึด นะครับแล้วก็จะเป็นแผ่นรอง จากนั้นให้ทำการเขี่ยนะครับหรือนำเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวออกมาเลยนะครับ อันนี้เราจะผ่าเครื่องอยู่แล้วนะโซ่เราปล่อยไปอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เราจะทำเฉพาะแค่เครื่องยนต์ส่วนบนครูก็บอกว่าเราจะต้องหาอุปกรณ์มาทำไมครับ มาคล้องโซ่เอาไว้กันโซ่มันตกลงไปทางด้านล่าง โอเคครับ ทีนี้โจต้องไปอยู่ทางนี้แล้วครับ เดี๋ยวจะทำการถอดนะครับน็อตยึด เดี๋ยวครูขยับไปให้เห็นนะครับ เวลาเราถอดออกมานะครับเราดูด้วยนะครับแหวนรองเนี่ยมันเป็นแหวนโลหะกี่ตัวเป็นแหวนทองแดงกี่ตัวดูข้อมูลในเบื้องต้นไว้ก่อนนะฮะไม่ใช่ถอดอย่างเดียวนะ อันนี้คือครูแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับนะพวกที่ช่างที่จะหัดทำ ถ้ามืออาชีพก็คือต้องปล่อยเขาไปนะครับเขาชำนาญเขารู้แล้วนะครับ โอ้เงียบหูเลย
ทองแดง มันน่าจะได้ เหมือนธรรมดา
ครับ
ตัวแล้วก็ทองไอ้ตัวนี้น่าจะทองแดงสองตัว
ก็เป็นแหวนเหล็ก2เป็นแหวนทองแดง 2โอเคครับ
ทองแดงสอง
จากนั้นถอดน็อตเบอร์8ที่ยึดฝาเสื้อแข้งออกครับ เวลาไปทำกันเองนะครับสิ่งที่ครูเป็นห่วงนะครับก็คือตอนที่เราประกอบไอ้น็อต2ตัวนี้กลับเนี่ย แล้วเราไม่มีประแจปอนเราประมาณค่าแรงไม่เป็นนะครับเราขันเต็มที่เลยเพราะกลัวน้ำมันเครื่องมันซึม ปัญหาที่เจอก็คือเกลียวที่แข้งเนี่ยมันรูด นะครับแล้วมันจะกลายเป็นปัญหาต่อเนื่องไปในอนาคต จากนั้นนะครับให้ดึงชุดฝาสูบออก นะติด กาวติดแล้วเอาแต่ฝาก่อนครับเอามือดันเสื้อไว้หน่อยครับอย่าให้เสื้อมันออก กูต้องการให้ดูเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นตอนไปนะครับ
จะหยุดก่อน
นะครับนำฝาสูบออกมาครับ พอเรานำฝาสูบออกมาได้เสร็จนะครับก็เบื้องต้นก็คือดูในสภาพฝาสูบก่อนว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ตรวจสอบในเบื้องต้นว่า มีปลอกสลักมาครบ2ปลอกไหม
อยู่ข้างล่างครบครับ
มีครบ2ตัว นะครับ จากนั้นนะครับให้นำประเก็นฝาสูบออก พอเรานำประเก็นฝาสูบออกเสร็จให้เราเอาสะพานรองโซ่ตัวล่าง ส่วนอะไรนะช่างข้างนอกหรือร้านอะไรเขาจะเรียกอะไรนะไม้ไอติมไม้ตีกองอันนั้นคือเรื่องของเขานะครับ อันนี้คือครูอธิบายนะคือครูไม่ได้ไปแซะไปแขวะเขานะครับมันคือเรื่องของเขาแต่ครูจะเรียกเลยว่า สะพานรองโซ่ยางรองโซ่อะไรก็ว่าไปเอาเฉพาะตัวรองออกมาก่อนนะ ไอตัวกดเนี่ยยังเอาออกไม่ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวให้กดเสื้อสูบไว้นะครับแล้วหมุนเครื่องยนต์ดูหน่อยว่าเขาประกอบลูกสูบมาถูกไหม เดี๋ยวผมจะช่วยคล้องโซ่ให้ หมุนเครื่องยนต์มาครับศูนย์ตายบน โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันว่าเขาประกอบมาถูกไหมใช่ลูกสูบเดิมไหม สำหรับท่านที่มีความรู้พื้นฐานอยู่นะครับแล้วก็สำหรับลูกศิษย์ครูที่มาเรียนกับครูนะครับเรียนแล้วจำได้นะ ถ้าเรียนแล้วคืนครูนี่คือครูก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ พอมองไปที่ลูกสูบลูกนี้ปั๊บก็จะได้คำตอบแล้วว่าอันเนี้ย ไม่ใช่ลูกสูบของยามาฮ่า นะครับอันนี้คือเอาลูกสูบของ Honda มาใส่ เวลาครูสอนแล้วครูปฏิบัติงานเนี่ยนักศึกษาบางคนที่มาเรียนใหม่เขาจะถามว่าแล้วครูรู้ได้ไงว่ามันไม่ใช่ลูกสูบยามาฮ่า เพราะมันก็ไม่ได้เขียนว่า Honda หรือยามาฮ่า ลำดับแรกเลยนะครับลูกสูบของยามาฮ่าเนี่ยเขาจะให้สัญลักษณ์บนหัวลูกสูบอยู่2อย่างคือเป็นลูกศรกับเป็นจุด นะครับ แต่อันเนี้ยสัญลักษณ์ที่ให้มาคือ in แต่ถ้าคุณอ่านกลับหัวอย่างนี้คือคุณจะอ่านเป็นนินะครับแต่ครูเรียนมานี่คือครูว่านี่ไม่ใช่อ่านว่านิมันคือ in เสร็จแล้วดูที่รหัสลูกสูบครับ K V B อันนี้คือรหัสลูกสูบของรถ Honda นะครับเพราะนั้นอันนี้คือ เขาเอาลูกสูบของรถ Honda มาใส่อันนี้ไม่ใช่ลูกสูบของเดิมของมันนะครับเพราะของเดิมของมันเนี่ยลูกสูบรุ่นเนี้ยจะเป็นลูกศรนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะนำนะครับ เสื้อสูบออก นะก็คงจะทำกันเองนะครับเพราะประเก็นไม่ใช่ประเก็นดั้งเดิมของมันนะครับ นะครับเนี่ยเห็นชัดเจนไหมครับประเก็นนะครับ ปอกสลัก2ปอกนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเรามีช้อยนะครับถ้าเราคิดว่า ไอ้สะพานกดโซ่เนี่ยมันเกะกะ เราอยากจะถอดมันก่อนให้เรามาทำการคลายตัวนี้นะครับถอดตัวยึดตัวนี้ใช้ประแจ L หรือหกเหลี่ยมนะครับถอด แล้วก็เอาตัวสะพานกดโซ่ออกไป ครับคลายนะครับตัวน็อตหรือตัวสลักยึดนะครับ สะพานกดโซ่ตัวบน นะถอดออกมาแล้วดูด้วยนะครับว่ามันมีโอลิงไหม ใช้งานไปนานโอลิงมันจะเสื่อมสภาพนะครับแล้วน้ำมันเครื่องมันจะซึมออกมานะครับ นำสะพานกดโซ่ออก นะเวลาครูไปเก็บอะไหล่นะครับคือครูก็จะเอาสลักตัวเมื่อกี้เนี่ยหรือน็อตเนี่ยเสียบไว้กับตัวสะพานกดโซ่ลักษณะอย่างนี้นะครับโอเค จากนั้นเรามาดูต่อ นะครับ โดยตามปกติเนี่ยนะครับ นะเดี๋ยวครูขออนุญาตขยับขาตั้งกล้องอีกทีหนึ่งนะครับมันสูงไปนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้มันกระเทือนหน่อยไม่ว่ากันนะ
อืม
โดยตามปกติเนี่ยนะครับที่ลูกสูบเนี่ยนะครับ เขาจะต้องมีอะไรครับ กิ๊บล็อกสลักลูกสูบอันนี้คือครูยืนยันนะครับว่าครูเนี่ยยังไม่ได้รื้อเครื่องนะเพียงแต่แค่ให้โจเนี่ยเขาคลายน็อตเป็นบางส่วนเอาไว้
ไม่มีทั้งคู่
มันจะได้ไม่เสียเวลาในการรับชม แต่เนี่ยนะครับพอเราถอดออกมาเนี่ย ท่านเห็นไหมครับสลักลูกสูบเนี่ยมันแทบจะโผล่มายิ้มแย้มอยู่แล้วเนี่ย นะครับ
ฝั่งนี้ก็ไม่มี
ไม่มีกิ๊บล็อกสลักลูกสูบมา
ทั้งสองฝั่งเลยครับผม
ทีนี้ครูสมมติต่อไปว่าสมมติในกรณีเขาไปทำกันเองเนี่ยนะครับ แล้วเขาก็คิดว่ามันคงไม่ต้องใส่กิ๊บล็อกมั้ง เอารถไปสมมติเครื่องมันสตาร์ทติดได้เกิดสลักมันไหลออกไปที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งความบันเทิงเกิดไหมครับ
เกิด
เกิดนะครับ
หาเลยนะ
ไอ้ที่ท่านทำไปกี่ร้อยกี่พันเนี่ยก็พังครับ
เริ่มใหม่
ฝั่งนู้นก็ไม่มีใช่ไหมครับไม่มีกิ๊บล็อกสลักลูกสูบมานะครับ
ไม่มีครับไม่มีทั้งคู่เลย
สมมุตินะในกรณีมันมีคลิปล็อกสลักลูกสูบนะครับ แล้วเราจะต้องถอดครูก็อธิบายบอกไปแล้วว่าครูไม่ได้สอนเลยว่าให้ถอดข้างซ้ายหรือถอดข้างขวา ขึ้นอยู่กับความถนัดที่มือของท่าน และความสะดวกในการปฏิบัติงานของท่านที่หน้างาน ทีนี้โจเขาเป็นคนปฏิบัติงานอยากจะถามว่าสมมติถ้าเกิดเป็นโจเนี่ยโจอยากจะถอดข้างไหน
ข้าง
โจจะถอดข้างนี้
ข้างนี้แล้วก็ปุ๊บ
เวลาครูสอนตรงนี้ครูก็บอกว่าเพื่อป้องกันไม่ให้กิ๊บเนี่ย มันอาจจะกระเด็นเข้าไปใช่ไหมครับในกรณีเราต้องการจะรื้อแค่เครื่องยนต์ส่วนบน เราก็จะต้องทำอย่างไรครับ
หาผ้ามาปิดครับ
หาผ้ามาอุดมาปิดตรงนี้ก่อน หาผ้าหากระดาษอะไรก็ได้ปิด พอปิดเสร็จปุ๊บเราก็ทำไมครับ
ก็งัด
ถอดกิ๊บล็อก ถอดกี่ข้างครับ
ข้างเดียวครับ
ถอดแค่ข้างเดียวนะครับไม่จำเป็นต้องถอดสองข้าง พอเราถอดกิ๊บล็อกฝั่งนี้ออกถ้าเราขึ้นคร่อมรถนี่คือฝั่งซ้ายเราก็ไปดันสลักจากข้างไหนครับ
ข้างขวา
ดันออกเลยครับ แล้วจำเป็นต้องดันสลักให้หลุดจากลูกสูบไหมครับ
ไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็นนะครับ
นั่น ประมาณนี้
นะครับเราก็จะได้ลูกสูบกับสลักออกมานะครับประมาณอย่างนี้โอเคนะชัดเจนนะครับอันนี้ไม่ใช่ลูกสูบของมันนะครับก็เอาผ้าออกได้เลยโอเค จากนั้นเนื่องจากว่านะครับ เราไม่ได้ใส่ลูกสูบตรงรุ่นตรงยี่ห้อของมัน บางทีอะไรครับก้านสูบกับสลักมันคนละขนาดกัน ก็ช่างไทยเก่งนะครับร้านอะไรก็สรรหาอะไรแต่งมาขาย <laughs> เพื่อทำไมครับค่อยๆตอดเงินในกระเป๋าเราไปเรื่อยๆ นะครับ รูที่ก้านสูบด้านเล็กมันใหญ่ แต่สลักลูกสูบมันเล็ก ก็ทำไมครับ
หาปอกมาใส่
มีบูทขาย
มีบูธขาย
นี่นะคันนี้มีใส่บูทมาเห็นไหมครับที่โจเขาดันออกมา เพราะฉะนั้นในกรณีคันนี้มันมีบูท เราก็ถอดบูทออกมา แล้วเราก็เอาบูทเนี่ย ไปเก็บไว้กับชุดสลักลูกสูบ นะครับไม่ต้องดันสุดแล้วครับเก็บไว้กับสลักลูกสูบโอเคนะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เครื่องยนต์ส่วนบนรื้อไปได้ถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมครับก่อนจบเดี๋ยวจะเป็น EP4 นะครับคือทำการแยกแข้งกลาง ก็ก่อนเราจะไปแยกแข้งกลางก็ติดตัวอะไรครับ
มอเตอร์สตาร์ท
มอเตอร์สตาร์ทเราก็ถอดมอเตอร์สตาร์ทซะก่อนเลย
ถอด
หรือเราจะถอดไปก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับไม่มีใครเขาว่าอะไรนะครับรื้อมาแล้วถอดไปก่อนเลยก็ได้ ก็นำตัวมอเตอร์สตาร์ทออก โอเคนะครับ นะ ก็เป็นอันว่าขั้นตอนในการถอดเครื่องยนต์ส่วนบน Yamaha Mio Amore คันนี้ ก็จะมีลำดับขั้นตอนอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ